ใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยกันแล้วนะครับสำหรับเหล่า Blink ทั่วโลกครับที่กำลังรอฟังสตูดิโออัลบั้มเต็มชุดแรกของวง BLACKPINK เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทาง YG Entertainment นะครับได้มีการปล่อยภาพนิ่ง teaser ในการโปรโมทอัลบั้มชุดแรกของวงครับที่มีชื่อสั้นๆ ง่ายๆเลยนะว่า The Album ออกมาแล้ว ภาพนิ่ง teaser โปรโมทอัลบั้มของวง BLACKPINK เนี่ยนะครับได้บอกวันแล้วก็เวลาที่จะเปิดตัวในอัลบั้มเต็มชุดแรกของ Girl Group ที่โด่งดังที่สุดในโลกตอนนี้ออกมาแล้วนะฮะว่าจะเปิดตัวเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันที่ 2 ตุลาคมนี้ตามเวลามาตรฐานตะวันออกครับ
ส่วนเวลาในประเทศเกาหลีใต้นะคะอัลบั้มชุดแรกของวง BLACKPINK นั้นจะวางจำหน่ายในเวลาประมาณ 13 นาฬิกาค่ะ ดังนั้นขอให้เหล่า Blink นะคะตั้งเวลานาฬิกานับถอยหลังเอาไว้ได้เลย ส่วนภาพนิ่ง teaser โปรโมทอัลบั้มของวง BLACKPINK นะคะทาง YG ก็ได้เผยให้เห็นเพียงแค่ภาพด้านหลังของสมาชิกแต่ละคนเท่านั้น ซึ่งก็สร้างความลึกลับและความน่าสนใจได้เป็นอย่างดีค่ะ